ทางไหนล่ะ เดี๋ยวหาใหม่กัน
อาบน้ำที่หลาแล้วออกไปตรงนี้
มันเข้าในบ้านบ่
ของแม่นี่โลกการมันเห็นนี่
เอามันก็ดีเข้าไว้ในบ้าน คนอยู่ในห้องบ่บัด
ใส่อยู่โซฟาเหมือนกันน่ะ เห็นไหมเด้
เห็นบ่
ดูว่า มันออกไปไปบูบลู อีกากับมันก็ย่านกลัวอยู่ เห็นมั้ง
ไม่รู้
ฮะ
ไม่เห็น
นั่นมันเข้าไปในอะไรออกกันมันก็ย่าน ย่ายกับเบิ้งกู มันก็ย่างเลยๆมาหอดพี่ เห็นไหม
มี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 
นั่นละ
เอาการหลบเข้าไปข้างใน
น่าก็ย่านก็น่าเนาะ
กลัวไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ออกไปยังไงวะ
ดูยายจะดู
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน ไม่ต้องดูหรอกลูกไปออกไปเลย มันจะวิ่งไปทางไหนเนี่ย
ไปทางไหน
ปิดประตูเลยปิดทางนั้นเลย
ยายมันออกมาด้วย ยายก็มันมันเข้าทางไหนสันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใหญ่อยู่
ตัวไงเรา
หาเกือบใส่กัน
หาคนมาจับเอานี่
เอาอะไรมันยิงกันแล้วเด้อ
ไก่จะไปใส่มันก็เข้ามาคือเก่า
ว้าว มันเข้ามาได้ตัวเป็นไง ไม่ต้องออกมานะลูกมันมาแต่ใสวะ
บ่รู้เรามันเข้ามาทางไหนบ่รู้
ฮะ อู้
ให้คนมาจับเอานี่
โอ้ตัวนี้เขาไล่มันไปเป็นไง
ได้ไปใส่
ไล่ไปใช่ไหม
มันก็กลับมาคือเก่าตัว
เฮ้ยอุ้ย ไปไปไป เฮ้ย
โอ้ย
มันคู
เดี๋ยวมันไปใส่
ไปไป ไปเร็ว
อันโบออกไป
เร็ว
มันมาจะใส่
มันว่ากัดนะ ไปไป
อาปิดตู้ห้องด้วย สายหมด เอามันออกไปเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ครูมันครู
เอาออกประตูพุ่นไหม
เออเดี๋ยว บืน สัตว์เลี้ยงเข้าบ้าน มาเลย นี่เขาไปหยัง เขาไปหยัง จักกูหน่อยแล้ว ฮะ หาเลย ฟังไปเรียน เอาเฮ้ยหลุดแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปไปท่า ไป ไปอยู่ข้างนอก ไป ไป ลงไปทงกูนะ ลงไปพี่ อย่าเข้าบ้านคนอีก ไปทางไหนเนาะมาดิเนาะ